ที่อะไรเขียวๆโอ้ทำไม creeper มันอ้วนจังไง
เออ creeper มันกินเยอะเปล่า
อีอ้วน
เฮ้ยมึง body shaming เหรออันนี้อยากโดนแขวนหรือเปล่าหรือไง <laughs> เอ้ย creeper อ้วนเติมเลยมันน่าโกรธด้วยไอ้เก่ง มันโกรธมึงอะ
creeper อ้วน
มึงลองไปผจญภัยไกลๆป่ะ
ไม่เรียกมันอ้วน ไง
มึงลองไปผจญภัยไกลๆป่ะ
ที่ไหน
ไอ้ตรงในถ้ำ เพราะว่ามันสว่างเริ่มสว่างอยู่
ไอ้ถามมึง มึงจะขึ้นไปข้างบนปะเพราะว่าทรัพย์สินในตัวเต็มไปหมดเลย
มึงก็คราฟกล่องกล่องก็ได้เหี้ย ครับกล่องวางแถวนี้ก่อนก็ได้กูไปผจญภัยกัน
เออครับ
ผจญภัยขอให้มีเพื่อนแต่ตอนนี้เพื่อนกูไม่มี เฮ้ยเพื่อนมายัง
อ้าว
ก็มึงอ่ะมึงมาที มันมีมอนอยู่ข้างหน้ากูมองไม่เห็นเอ้ย creeper อ้วนมามึงชิบหายละ กู mana หมด เวนกูดาวอยู่
กูเอง
อุ้ยเหี้ยหน้ามันโกรธด้วยมึงดูดิ
โอ๊ะ
ไหนบอกไม่แรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันไม่ <laughs> มันไม่มันไม่ warning เลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปบอกไอ้เจ๊ก่อนมันมี mod ที่ต้องโหลดเพิ่มไหมฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันห่อห่อ
ฮ่า
เอ้ยห่อจ้าตื้อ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 
ฮ่า
ครัวคุณต่อยตื้อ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  มึงทำกันทำไมไวะไอ้สัส เฮ้ยโล่มันกันไฟฟ้าได้ปะวะมึงลองปะ กาดดิ
โอ้
ลองตั้งกาดดิ
ทำไงดูเช็คกัน กันแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เลือดเต็ม เฮ้ยกัดได้
โอ้ยกันได้กันได้
เอ้ยโหดไอ้เหี้ยโหด
เฮ้ย
แม่งกัดได้ไอ้เหี้ย โล่แสดงว่ามึงเก่งอยู่แต่โล่โล่โล่ลดลดความคงทนลดปะ
ลดแต่ไม่เยอะ
เฮ้ยเก่งอยู่เก่งอยู่ไอ้ถ้าโล่กันไม่ได้เลยค่อนข้างเก่งแต่โล่กันได้เลยค่อนข้างร้าย
ไหน <laughs>
เอาเต่าปล่อยเข้าไปแล้วให้มันชิ่งไปโดนไอ้เหี้ยมันจะชิ่งไปโดนปะวะ เฮ้ยเก่งเก่งอุ้ยโดนด้วยเก่ง
กลัวโดน โอ้ยโอ้ยโดนด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันชิ่งไปโดนนู่นเลยสัส เต่าโหด
ไอ้เต่าเหี้ย
เออไอ้ชิ่งไอ้เหี้ยมันชิ่งไกลมากโหด เฮ้ยมึงปิดไว้เหรอ มึงเจอโกชูแน่ตัดเต่ากูอะเลี้ยงมาดีไอ้เหี้ยเฮ้ยเต่าผู้ผิดด้าน
ไอ้ เต่ากระนองไอ้สัส
พุ่งไปแล้วเอาเต่าตายเลย
อ้าว
เต่าตกตาย
เบร
เฮ้ยมึงฆ่ามันพายอะ สุดโหดไปเลยดีกว่าไอ้เก่งแม่งโหดว่ะอ้าว
โอ้ย
อะไรเนี่ยเก่ง
อ้า
เก่งร้องแล้วได้ได้ไปช่วย
ช่วยด้วย
โอ้นี่ของมึง
ใช่นั่นนั่นแหละ creeper ตัวเล็กระวังนะ
ไหนไว้สัตว์
ข้างล่างเนี่ยใต้สะพานอยู่เนี่ย
อ๋อ อ้าวไม่โดนเนี่ย
โอ้ยมี creeper บินด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวหาให้ยิงกัน
ได้เวลาแล้ว
โอ้ หมดละไอเจ็ดเข้าไม่ได้ว่ะไอเจ็ดแม่ง Minecraft มันเบื่อ ไอเจ็ดเขาเก็บ Minecraft ไม่ได้เลยสัก what the fuck
อ่ะ
มึงลองอาจจะต้องลอง
ว่า
เตือนครั้งสุดท้ายคือการแบบว่าไอ้นี่ใหม่ ลองเอ่อรีคอมหน่อยเผื่อได้มั้ง
โอ้ย
เพื่อนมึงอะ
chapter five complete
เฮ้ยอะไรอะมีตาอยู่ข้างในมึงเห็นปะ ไอ้เก่ง
อ๋อ
เห็นปะตรงนั้นอะ
แป๊บหนึ่งเก็บ เอ้ย
ลุมยิงเวทใส่มันไหม
Five minutes later.
เมื่อหาสายตาอาจจะเป็นของดีนะ จะล่วง มันหายไปแล้วอะ
มี แป๊บหนึ่งนะ
หายไปเลยอะ
เดี๋ยวเข้าไป กูเองกูเอง
มีโล่เปิดก่อนเลยก็ได้
ไปไหนแล้ววะ
หายไป เวิร์ดเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ยเสียงอะไร
เกมเพลเลยอะ เสียงหมา อยู่กูโดนแดด
บ้าบ้าเดี๋ยวได้
ใช่ ฮะ เสียงมันติดอยู่ในหินเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เก่งไปไหนเนี่ย
แป๊บนึง โอ้ย creeper
เรียบร้อย โดนไปแล้วรอบนึง
เหมือนกูเห็นตัวขยับอยู่ตรงนี้ ตัวอะไรวะ
โอ้ยหมา
นี่เหรอนั่นไง
ปล่อยมันไปอ่ะปล่อยมันไปให้อยู่ตรงนั้นไปอ่ะ มันนั่งขุดเหล็กเลย
เอา ไป อ้ามา
ปล่อยมันไปอ่ะมันเมื่อกี้มองหน้ากูกูยิงมันตายหับแล้วไปอะไรอ่ะเตี้ยมอชอ
เตรียมวอชอ
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแวมไพร์
โดนมันตอมนะระวังนะ
กูยิงไปแล้วไปแล้ว
กูเอง ยิงไม่โดน
เฮ้ยมันบินได้ไงวะ บินไอสัตว์มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ เฮ้ยมันตายไปแล้ว
อ้าว
มันแพ้ไฟอะตัวมันแพ้ไฟอะบินมาโดนฟาดตัวขาดเลยอะ อะไรอะ ใช้ไม่ได้มันต้องมีเครื่องยิง
เนี่ย
เอ้ยมันมาแล้ววะ
โอ้ย
มันโกรธโกรธเหี้ยอะไรล่ะมาเจอเลย
อ้าวได้ เอ็กซ์ พี แล้ว
ควรขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
กูไม่อยาก
มันมีไม้
กูกูตัวใหญ่กูไม่กลัวกูกลัวตัวเล็กไปดีกว่า
ไม้ ไม้หมด
กูโดนแบบไม่อยู่ๆแม่งเดินมาบึ้มกูเบอร์
เดินตอมเดินไวด้วยไอ้เหี้ย
เตือนอย่างไวเหี้ยกูจะปล่อยเวทไม่โดนเลยสัตว์มึง ไอ้เจ็ดไอ้เหี้ยไม่เก่งตัวใหญ่
เฮ้ย ไหนวะ
เจอกู เฮ้ย
เออตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วมันไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ย มึงช่วยคุ้มกันกูดิ
ไอ้ ตัว ตัวกระจายต่อหน้ากูอย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวมันเก่งอ่ะไอ้ creeper พวกนี้นี่เก่งยิ่งหายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนกูตัวตัวระเบิดเลย
creeper มันยังเก่งเลยสัสเราลองออกไปเดินเล่นไหมไปเดินข้างนอกไหมรอเจ็ดลงถ้ำไปกันสองคนแล้วมันแปลกๆว่ะ แม่ง
อ้าวโดนเสียวตูดไง
ดู มันไม่เสียวตูดไอ้เหี้ยมึงเห็น creeper มันเดินชาร์จกูเมื่อไหร่สัตว์ อยู่ๆแม่งเดินมาปุ๊บกูเฉยเลยไอ้เหี้ยกูเบลอเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ้าว
ขอ ไอ พี เซิร์ฟหน่อย ไอ พี เดิมไม่ขึ้นหรอ ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวพิมพ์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 ให้ก็ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
จะไปหาล่อสัตว์มาที่บ้านเนี่ย
เฮ้ยล่อหมายความว่าไง
เอา
เดี๋ยวกูไปด้วยไปด้วยไปกูไปกูไปกู
เอา ไปตามเว้ยเสียงใครกินอะไรอ๋อ
เออเสียงกูแดกกดสมองมึงเปล่า
เอ๊ะ
โดดขึ้นบนเชื่อกูแล้วมันจะโหดเว้ย มึงจำทางกลับได้นะ
เว้ย ง่อย น่าจะได้
คิดว่าได้เหรอ
คิดว่าได้
จำไม่ได้ก็คง ที พี เอาไอ้เหี้ย
นั่นตัวอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยต่อ
นั่น อ๋อฟาร์ม
ต่อมันกัดไปเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวมึงหายไปไหนแล้วมัน
กูโดนผีดึงตัวเสือสมิงเล่นกู
เสือสมิง
มึงลองหันหลังเดี๋ยวมึงเจอผีอยู่ข้างหลัง
เจอคนดาว
กูเองเอ้ยอะไรนก นกโง่ อุ้ยตก
เอ้ยมืด ทำไมมันมืดจัง
<laughs> จริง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 มืดจริงมืดจริง <laughs>
เลียว เบอร์
เอ้ยเฮียเก่งมึงโหดจังวะตีซอมบี้ตายด้วยโหดวะ
เบอร์
เออ
ตัวอะไรในน้ำมันนะ
มึงเห็นด้วยเหรอไอ้สัตว์ ปลาดุกเปล่า
อ๋อไม่ใช่ มาดูอีกแล้วอ่ะ
เออปลาดุกมันอยู่ที่มันเป็น alien species
เอ๊ะ มันจะไม่เจอสัตว์
เฮ้ยหมามามา
อย่างอื่นเลยเหรอ
เฮ้ยตัวอะไร creeper ตาแดงเอ้ยมันยิง beam ใส่หมาหมาตัวขาดไปเลยแบบ
<laughs> เบอร์
เฮ้ย creeper ใส่แว่นของมีกล้องส่องทางไกลเบรกไอ้เก่งระวัง
เฮ้ย
มันมีกล้องส่องทางไกล เอ้ยมันมีกล้องส่องทางไกลเนี่ยระวังเลยอันตรายมาก เอาด้วย damage ไม่เข้าอ่ะทำไมกูยิงไม่เข้าวะเนี่ย ในกองมะ
ไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ยกระจอก เฮ้ยไอ้ที่นี่ไอ้เก่งเก่งกูเจอ
โม
ของดี
ไหนวะมึงไปไหนแล้ววะ
มานี่มานี่ หลังหลังหลัง
กูอยู่ที่เดิมอ่ะ อ๋อ หลัง อ๋อ
เจอประตูถ้าได้ครบสี่อันเราก็อาจจะทำได้นะต้องไปแต่ต้องไปหาเพชร เฮ้ยมีอันนึงมีมีสามอันเฮ้ย เฮ้ยมีสี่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 
อะไรวะ เว้ยตรงตรงนี้ครบเลยว้าว
แต่ต้องมีเพชรอะ
ใส่กล่อง
มีคาถาคาถาพิษอยู่เอาไปเลยเอาใช้กูมีนี่ใช้เลยก็ได้เนี่ยกูมีกูครับเอาโต๊ะมากูเอาโต๊ะมา
เฮ้ย อ้าวเสร็จกู เดียนเลย เนเจอร์
อุ้ยไอ้สัสข่วยตีไม่โดนนี่ยังตายห่า
เฮ้ย ลองใช้เลย
วิว อ๋อคนพิษไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเก๊กเก๊กเก๊ก โอ้
เฮ้ยมันวิ่งไวยัง
มันเร็วมันเร็วมันไวกู มันกดเฉยฝ่ายแล้ว มันกดกันนะระวังโดนเวทไฟฟ้า เออโอ้ยโอ้ยโดนกูไอ้เหี้ย
เออมัน <laughs>
โอ้ยโอ้ยพิษ
เอ้ย Let's go
ดับอะไรดับอะไร
Unbreaking อ่ะเอาไปใช้
เฮ้ยแค่นี้กูก็ ครบซื้อเอส อุ้ยเฮียทำไมติดสถานะจมน้ำไว้สัสไม่เข้าใจ
ได้ดิ
เออ น่าจะของไอ้ซอมบี้เวนอะไรเงี้ย
How
เราไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไหมเราแบบไปหานี่
เดี๋ยวเรา โอ๊ย
ไปหาเพชร แจ้งผู้ใหญ่บ้านทำเพชรเพชร
อะไร
เออกลับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเผื่อผู้ใหญ่บ้านมีเพชรครบนี่นี่นี่ดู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 เก่ง เราจะมาลองสาธิตดูว่ามันจะแดกวะ
เรียบร้อย
<laughs> นั่นคือสภาพของของที่มึงโดนเนี่ย <laughs> ครับ
โดนตด
เดี๋ยว
อืมเรียบร้อยอร่อยเลยเฮีย
เราก็ เราก็ทำมันมันมันเป็นที่ทิ้งขยะไหม ให้มันเป็นตัวเก็บขยะแม่งเลย
ตดไป เออนี่
เออเลี้ยงมันไว้
ตดต่อไป
เดี๋ยวค่อยหาที่ตั้งชื่อมาตั้งชื่อให้มัน
กลับบ้านเลย
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ยมันเปาะอยู่มันเปาะอยู่กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหกูโดนกูโดนลุมกูตายกูคิดว่าเจ็ดจะมาช่วยกู
อืม
โอ้โหแล้วของกูเหลือเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะเจ็ด
อุ้ยไอ้เวนแมงวันไอ้สัตว์มาดิอืมเออไอ้เหี้ยมึงเอาด้วยเหรอ
นี่เหรอ ไหนวะ
เอาด้วยเหรอมึงเอาด้วย
มันบินอยู่ปะนะไอเจ็ดใช่ใช่ไหม
เอา โอ้โหซอมบี้ก็เก่ง
ตัวอะไรมันบินอยู่ปะเจ็ดหัวมึงอะ
โอ้โห โอ้โหตัวแม่งยังเก่งเลยช่วยกูหน่อยเอ้า
อะไรวะ
มึงทำบึ้มไปหรอเพื่อน
อุ้ย
เก่ง
อะไรวะ
not bad not bad มึงแม่งใช้ได้วะกูจะบอกสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดของมึงไว้
นั่นของมึงเหรอ
หนังสือเวทกูหาย
อย่าบอกนะว่านั่นตรงนั้นมีของมึง
มึงตีหนังสือเวทกูบึ้มหายไปเลย
อ้าว
เวทมนต์ทั้งหมดกูไปแล้ว
อ้าวก็อย่างนี้ก็มันดิ
นี่ก็หาดิก็หาใหม่เลยไอสัตว์เอ้ยโอ้โหหายหมดเลยอ่ะไอเหี้ย
เฮ้ยอ๋อมันไม่ใช่
เอ้ยกูต้องไปหาเวทใหม่หมดเลยเอ้ย
ออกเดินทางกันปะล่ะ
ออกเดินทางเหี้ยอะไรออกเดินทางตอนมีเวทอะแต่ตอนนี้กูไม่มีเวทแล้วกูทำไง
ได้กูช่วยเอง
ไม่ไม่ไม่ถ้าจะทำได้มันต้องมีอันนี้ก่อนต้องมีหนังสือก่อนอย่างน้อยก็ไปหาถ้ามันได้เวทใหม่ระหว่างทางก็ได้อยู่
เออวะหนังสือทำไงวะ
อืมใช้หนังแล้วก็โซ่มั้ง
โซ่เลย
หนังมันจะมีอยู่โซ่เรามีเหล็กเยอะอยู่ได้อยู่เดี๋ยวกูคราฟคัมภีร์แป๊บ
ทำได้นี่ บ้านแต่บนบ๊อบ
เออกูก็บอกมันเป็นบ้านสปันบ๊อบเลย
คือ อะไรวะไอ้
กูไม่รู้เหมือนกันคือบ้านสปอนบ๊อบเหมือนบ้านสปอนบ๊อบก็คือบ้านสปอนบ๊อบเลย
เรากลับถูกใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้กลับไม่ถูกก็ ทีพี
เออ
ไอ้เจ็ดไม่อยู่ ที พี หาใครวะ
เออ
ตรงนี้ก็หาเลย
เออ กด เอฟสาม
ลองข้ามป่าไหม
ดูเลย
ลองข้ามป่าไหมเผื่อเจอ
เดี๋ยวนะมันดูไว้ว่าแป๊บนึงนะดูโอ้ดู x ร้อยลบร้อยยี่สิบโอเค
ลองข้ามป่าไหมเผื่อเจอแบบของดีของเด็ดของดัง เฮ้ยนกแม่งร้องเพลงด้วย
ไปโก
ไปออกตามหาเวท
โรบิน
เวทสักอันหนึ่งก็ยังดี ขอร้องล่ะ
<laughs>
ไม่มีไม่มีเวทติดตัวแล้วกูทำใจยากไอ้บอลแม่งเก่ง
เผ่าพาทีนมันหายไปแล้ว
สายฟ้าระดับแรงหกไอ้เหี้ยคนแรงหายไปแล้ว
หกเลยเหรอ่ะ
หกเลยแรงหกแรงมากเลย
โอ้ยหมี
ระวังน้ำมันแทรกมึงได้เลย
โอ้ย
ไอ้เก่งโดนหมีแทรกไปแล้วแม่มึงไม่เคยสอนว่าอย่าวิ่งเข้าใส่หมี
<laughs>
มึงบ้าเปล่าเดี๋ยวมึงวิ่งใส่หมีไอ้เหี้ย
มัน กูนึกว่ามันไม่เก่ง กูก็เลย อ่า
กูเพิ่งเห็นว่าไอ้เหี้ยมึงใส่ของได้เหี้ยมากชื่อมึงอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะ
บักมึงเห็นจิ้งจอกบักปะมึงอยู่นี้อยู่นี้มึงไปไหน
<laughs> ไหนวะ
อยู่นี่มึงเห็นจิ้งจอกเอาจิ้งจอกตายหาไปเลย
อ๋อ โอเค
โดนมันแง่มึงปะ โอ้เฮ้ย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 
ขอร้อง
เฮ้ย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 
ขอร้อง
เฮ้ย ไอ้เก่ง มันละหายไล่แล้ว
ไอ้เหี้ยดาบอยู่นั่น
ดาบมึงได้ไปแล้วนี่
ยังยังเอ้ย
มึงเก็บแล้วรีบวิ่งเลย
ของยังเป็น
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงกินแค่ชุดเกราะเหล็กมึงก็ห้าวกับหมีแล้วเหรอเฮ้ย skeleton เต็มเลย
เออแป๊บนึงนะจัดของก่อน
โห มันแซบกูไม่หยุดเลย มีดกูตีเร็วมากแต่ว่าถือโล่ไม่ได้
เฮ้ย ซอมบี้ถืออะไรไปเนี่ย
เฮ้ยมันถือเป็ด
ถือเบ็ดตกปลา
เฮ้ยมันตกกูได้ด้วย มันตกกูได้ด้วยเหี้ยอันตราย เฮ้ยซากุระมีซากุระตกด้วยค่อนข้างสวย
ค่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยป้าพาป้าพากู
ค่อนข้างโอ้ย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 
เฮ้ยผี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 
เฮ้ยผีผีผี
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
โอ้
ลงน้ำก่อน
มัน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 มุดดินตามมึงมันมุดดินตามมึงเอาไป
มันมันดึงได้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 
ไปไหนแล้ววะ
อุ้ยสัตว์เล็กมึงห้าววะ มาดิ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  อุ้ยมันดึงกูได้ด้วย เก่ง มีเวทก็ใช้เพื่อน
เออ เอ้ย
อะไร
ไอ้ทามอ๋อ
อะไร
ลืมลืมลืม
มึงว่ามัน drop ที่อะไรมา
อ่ะดับ เปียก
ผิดไหม มัน drop ของโหดมามึงดูดิข้างหลังมือ ตัวอย่างเก่งไอ้เหี้ยมึง drop ของเฮียได้มาให้กูกูจะร้องอะ
<laughs> เอ้ยนี่ไงมันรู้ว่ามึงต้องใช้
เฮ้ยหลัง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  ไอ้เจ็บมันเข้าเข้าออกออกเฮ้ยมัน
เฮ้ย
เล่นมึงไม่มันเล่นมึงในดิน เออไปนะเฮ้ยเราว่าต้องต้องออกจากหลุมศพหลุมศพตอนคืนผีมันมา
ไอ้เหี้ย
มึงฟาดผีดิ
แป๊บนึง หาทางขึ้นอยู่
โอ้ย
ไอ้
เวน
ทามมาตามมึงทาม
ไม่เป็นไรโอ้โหตึมเลยไอ้เก่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันตามกูมันตามกูยังเจ็บเลยโอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เก่งตึมเลยไอ้แฟนคลับมึงอะพี่ครับพี่ครับ
โอ้ย อย่าตามมาขอร้อง
มันตามปิดไว้มันตามไม่ปล่อยเว้ย มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้
โอ้ กูเหลือหลอดครึ่ง
โอ้โหระยะมองเห็นไม่อยู่ไกลมาก โอ้ยทำไมเก่งนี่วะไม่ใช่เก่ง
เอ้ยข้างหน้ามี ปราสาทอะไรไม่รู้
ไหน เฮ้ยปราสาทที่นี่เป็นปราสาทที่มันมีมอนโหด เก่งกูไม่ช่วยมึงละ
เลิกตาม ผีเลิกตามกูได้แล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ตามมึงไหมจนกว่ามึงจะหันไปสู้มัน มึงแค่ต้องเปิดโล่ไว้แล้วกูตบให้
เฮ้ย
โอ้ยเก่งตัวขาด
อ้า
ไอ้เก่งโอ้โหผีสี่ตัวเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงไม่วิธีซามูไรเหมือนกูไงกูเอาดาบตัดปักแบบผ่าตัดตัวมันขาดเลย กูวิธีซามูไร
เฮ้ย ได้ได้ผีมาเอกโตพาซิซึม
ทำเหี้ยไม่ได้หรอกเชื่อกูโง่ ทำเหี้ยไม่ได้หรอกไอ้โง่มาก
โอ้แล้วของกระจายเอากระจาย
โอ้โหของมึงบัสซิ่งไง เฮ้ยเราจะไปไบโอมซากุระก่อนไหมหรือว่าเราจะไปดูนี่ เราจะไปดูปราสาท
ซากุระก่อนก็ได้อยากตัดเก็บไปแล้วต้น
ปราสาทอะมั่นใจเลยว่ามีมอน มันจะมีมอนอุ้ย creeper
แล้วกูก็จะตายอีกรอบ
มันจะมีมอนมอนไอ้นี่มอนเวทมนต์ซึ่งแม่งเก่ง
เอาดาบไปไหนวะ
ไม่อยู่กู
อ้า
อ้าวผีมันเอาไปเล่นเปล่า
ไอ้ไอ้
มีปลาดุกอยู่ใกล้ๆเปล่า
ปลาเฮี้ยนอีกแล้ว ปลาดุก
มึงตีมันตายไปเหรอเอออย่างอย่างเอ้ยโทษป่าอู้
อ๋อไม่ใช่ไม่ มันมัน มันอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำ
โทษป่าเอออะไรเนี่ย
กูหลอนกูหลอนปลาดุกไปหมดแหละ ข้างล่างเป็นกอซิลล่าไงอ้าว
เออเออเฮ้ยเก่งเก่งตัวตัวยี่นั่นตัวตัวเก่งตัวเก่งตัวเก่ง
เออตัวเฮียอะไร
ต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันเป็นผีเป็นผี ไอ้เหี้ยตัวเก่งมือฆ่ามันได้ปะ แม่งเอ้ยซอมบี้
เออมันมันตามมึงอยู่
มันมันใช้เวทได้ด้วยมันใช้เวทได้ เออตาย
โอ้ย
ห้าวไว้สัก ข้างบนก็มีหลุมศพอ่ะเนี่ยเหี้ยถามจริงอะ มันตีทีมันตีทีระวังแล้ว โหเฮีย
โอ้ย
โอ้โหตัวมันไอ้เหี้ยมงกุฎแม่งดีสัสแต่ว่าแบบ ใช้ไม่ได้อะมงกุฎแม่ง ตีตีเบาลงแต่แบบแม่งเพิ่มแบบมานาไอ้เหี้ยโคตรเยอะ ถ้ามันออกมาตีกูแล้วกูตายนะไอ้เก่ง ดีไหมครับเตียงเลยแต่มึงอะไป save ที่บ้านไปอะกลัว save ที่นี่ไว้ เดี๋ยวไม่มีคนเอากลับบ้านเนี่ยบ้านหลงของจริงงี้ ไอ้เก่งมึงมีโล่อยู่ใช่ไหม
มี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 
มึงจำได้ใช่ไหมตัวนั้นมันจะเป็นไอ้ตัวที่ตีแรงที่ผายอะ เดี๋ยวเขากลายนะ
จำได้ แป๊บนึงนะขอขอขอขึ้นอีกเสาหนึ่งก่อน เสานี้ โอ้ยมีมีธนู คอนโบสะหาสามอันเลยเหี้ย
เฮ้ยกูตาย ไอ้เก่ง มานี่หน่อย มานี่หน่อยมานี่หน่อย ลงโอ้เชี่ยมันมีมันมีที่สปาเวท
แป๊บนึง
ลงมาข้างล่างแล้วมาแบบบึ้มไอ้เหี้ยนี่ เอาที่ขุดไปบึ้มไอ้เหี้ยนี่เออใช่ใช่
ข้างล่าง ข้างล่าง ไหนวะ
โอ้ย มันมีรูอยู่มีรูอยู่
อุ้ย
บาสิง
โดนเวกลูม
บาซิ่งเลยว่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ต้องการแค่ที่ขุดอะตอนเนี้ย
ตัวกู เฮ้ยโอลเบสตี้คืออะไรวะ
ต้องการที่ที่ขุดอะอยากได้แค่ที่ขุดอะ
แป๊บนึง มีในตัวกูมีปะล่ะเมื่อกี้น่าน่าจะมีนะ
กว่าที่ขุดก่อน ช่างแม่งกูมือสด มือสดแม่งเช้าอ่ะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยที่กูอยู่ไหนกูได้ที่ขุดแล้ว เจอกูแน่โอ้โหกูยังขุดที่สปาวมันที่สปาวมันอยู่ข้างล่างเพื่อน
แป๊บนึงโอ๊ย สามตัว
มัน เก่งมาก
โอ้ยตัว โดนรู้มา
โอ้โหมันเกิดเป็นบอสด้วยเอ้ยโอ้ย
ร้องเลย
แกกูแตก
กูร้องเลยโอ้โอ้ไม่
เอ้ยเราจะโดนเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วโดนดักสปาว ตอนแรกกูเริ่มกูเริ่มสงสัยว่าทำไมแบบมึงโดนมอนตีมึงไม่ฝากกูเข้าใจแล้วดาบมึงตีช้าเหี้ยเลย
อ๋อ
เอาดาบไป
แป๊บนึงนะ
เรียบร้อย
หนังสือ
ที่ที่สปอนหมดแล้ว เราเหลือแค่ฆ่ามันให้หมดเว้ย โอ้
เฮ้ยโลแตก
ไม่มีดาบเพื่อนเลย เก่งไปไรเก่ง <laughs>
อ่ะบัส
มึงวัดซิ่งเหรอ
แอม บัสซิง อ่า